สวัสดีตอนเที่ยงนะจ้าพี่น้องมื้อนี้พามากิน
อันนี้ก็แม่นแล้วบ่
นั่นล่ะคณะหมูกรอบ
ข้าวเที่ยง
อุ้ยห้องหนุ่มตัวนี้
พักเที่ยงเลิกงานพักเที่ยงมาหาซื้อข้าวกินไกลไกล มาเบิ่งแนวกินมีแต่แนวแซ่บๆจ้า
ใช่
ถ่ายได้แต่ข้าวแหล้วบ่ทันเนาะ
เดี๋ยวมันพร้อมเห็ดขึ้นมาอยู่ พยายามสาวสิบเปียแล้ว
บ่ได้ไป มันไปซื้ออะไรอยู่
โอ้ ไปปลูกมันเลยพวกมึง
มาแต่กรุงเทพแล้วบ่
โอ้ย ไปเยี่ยมมาคืนหลบมาเยี่ยมมาคืน ไปฮอดกับไปเผาเผาแล้วขึ้นรถตู้หลบมา
ก็มา เอาไปรถตู้
แม่นเหมารถตู้ไป
อืม
เอาลูกไปน้ำ
ขอเบิ่งของเจ้าของแหน่เด้อ
ดูเลย
ยายแกะให้แหน่เอออยากเปิดเบิ่ง
ถึงขึ้นดี นั่น
ว้าวกะเพรา อิหยังเกาะ
คณะ
คะน้าหมูกรอบไข่เยี่ยวม้าเจ้าของสั่งเองก็ลืมเอง
คะน้าหมูกรอบไข่เยี่ยวม้า ทายหรือยัง
ถ่ายแล้ว อันนี้อิหยัง
จับเลย
อิหยัง
เยี่ยวมาอยู่เลย
กะเพรา
กะเพราปลาหมึกไข่เยี่ยวม้า
กะเพราปลาหมึกไข่เยี่ยวม้า
อันนี้กะเพราปลาหมึกไข่เจียวพิเศษ
<laughs>
ขาไทย
ถ่าถ่าย
แล้วมากินดอกก็เราไม่ได้ทาย
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก็อิ่มไปครึ่งท้องแล้ว
เอ้ยถ่ายตอนเฮ็ดเพลง บ้านนั้นจะก็ไปเฮ็ดแบบ slow motion มันเฮ็ดได้บ่
คันหิวหิวนั่น ถ่ายรูปแล้วอิ่มครึ่งท้องแล้วเดะ
โอ้พวกแม่เหรอเราเฮ็ดเร็ว
อีกครึ่งท้องกิน
สองกระทะ เดี๋ยวไปทำให้กินเดียว
ว้าว
อันนี้จะเป็นพิเศษ
โอ้
ได้หรือยัง
ได้แล้ว
พูดเรื่อยเรื่อยพูด
อุ้ย
นี่เราอยากมากินไข่เจียวเรา
อันนี้ห้องแพทย์บ่อู้คือเป็นตาแซ่บแท้มื้อหน้า
ทอดอยู่บ้านมันคือบ่ฟู
มื้อหน้าสิสั่ง
เป็นจังไหนไม่ต้องกินฟู
เอา
ไฟห่อน
ไม่ของทอดแล้วก็ปวด
ไฟห่อนถอกจ้าลงไปโผงโปก
มื้อหน้าสิสั่ง
เออต้องสร้างมือหนา
ไปเห็นเขาเจ้าสร้างมือนั่นพอแล้วเฮ็ดได้จานพอแล้วคืออยาก
อันนี้จะเป็น
จ่ายเงินบาทจักบาท มาคิดค่าน้ำนุ่มนำเด้อ
อันนี้จะเป็น
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ขอบคุณค่ะ
จ่ายเงิน